ไปดูบ่าวปังเขาไปหาหน่อไม้นะฮะ หน่อไม้หวาน กินสดๆ ตอนนี้บ่าวปังบอกว่าหิวมากเลย หาหน่อไม้หวานกินก่อนนะครับ เขาบอก อะไร ไปไหนล่ะ ไปดูเห็ด ปีนี้ออกหูมือ หน่อไม้หวานเอาไปผัด หรือกินสดๆ ได้อย่างสบายใจ ผักได้ยังเงานั่นน่ะ หน่อไม้หวานธรรมชาติ น้องให้เพิ่มมักเพิ่นเอาละมา หน่อไม้หวาน ใบจะไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ มันจะเขียวแล้วก็ใบใหญ่กว่าคนอื่นเขานะฮะ พันนะ พันก็ พันเลยก็ เขาบอกว่ามันเอายากนะครับ อร่อย สุดยอดเลย สุดยอดมากๆ ครับ อันเรากินกับน้ำพริกจิ้มกะปิอะไรอย่างเงี้ย หวานๆ มัน หน่อจ้อเผ็ดก็น่ากินอะ นี่ อ่ะ ถ่ายรูปอินดู อันดูกันไหมน่ะ กันไหม กันไหม เฮ้อ นี่ อ่ะ โอเค ใส่ช่องเลย หน่อใหญ่มากนะครับ เรียกว่าหน่อหางหวาน หางหวานนั่นก็เรียกว่า ผักอะ ผักเลย บ่าวปังว่าเห็นอีกหน่อนึงอยู่ข้างในนะครับ อ้าว สวยมากเลย หน่อนี้ก็สวย น่ะ จังไหนน่ะนะ เพราะว่าคืนแล้วมันเอาได้ ค่อยๆ เอาเลย ในมนจะเอาไปในเมืองนะครับ จะเอาไปฝากคนที่มนเช่าห้องอยู่นะครับ เพราะว่ามนไปโรงเรียนบางทีฝนตกอะไรเงี้ย มนกลับบ้านไม่ได้ มนก็ต้องไปอยู่ที่ห้องในเมืองครับ นี่ อ้าว สุดยอดนะครับ ดู โอ้โห ถ่ายใกล้ๆ ดู หน่อเนี่ยนะครับ มันจะหวาน
แล้วก็
เอาแท่งอีกนะ แล้วก็ตั้งก็คือจะเป็นหน่อไม้เหมือนกันนะครับ เนี่ย ไอ้ที่มันแดงๆ นั่นนะฮะ นั่นแหละหน่อไม้ปก หน่อไม้ปกนั่นคือต้องต้มก่อนนะครับ ถ้าไม่ต้มมันจะ เขาเรียกอะไรอะ มันจะขมนิดๆ แต่ถ้าต้มมันก็จะไม่ขมนะครับ หน่อไม้ปก เอาลองได้ แต่หน่อไม้หวานนี่ลองไม่ได้นะครับ ต้องกินสดหรือว่ากินผัดกินเท่านั้น มันสมชื่อจริงๆ เลย หน่อไม้หวาน มันหวานจริงๆ ยังกับใส่น้ำตาลอยู่ข้างในเลยครับ เดี๋ยวมันจะแข็งหน่อยก็ต้องเอาท่ามกลางอีกก็แล้วกัน เสียดายหน่อ เอาแค่หน่อก็พอมั้ง นี่ฮะ เพราะว่าที่มนจะเอาไปฝากเขานะ เพราะว่าเขาอยู่ที่นั่นเขาก็ดี สมมติว่ามนไปพักอะไรเงี้ย ค่ากับข้าวเขาก็ไม่คิดนะครับ แล้วก็ดี มันก็เลย เพราะว่าในเมืองมันหากินยากนะครับ มันไม่มีเนาะ บางทีเขามาขายก็ไม่สดอย่างเงี้ย มันก็อยากให้กิน ให้เขาได้กินแบบสดๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ข้างในตั้งถึงหน่อนี่ เนี่ยกำลังแซ่บแล้วครับ ถ้าเกิดเราไม่กินนะครับ คนอื่นเขาก็จะมาเอาไปกิน แต่ว่าอีกอย่างมันเป็น <coughs> ของปู่ของย่าฉันสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ต้องตัด มันเป็นไม้ผูกกินหน่อโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าไม้ทำอะไรไม่ได้ สานตะกงตะกร้าก็ไม่ดีนะคะ ก็ไม้ปกกินหน่ออย่างเดียว ของพันหยาบ หน่อนี่สวยมาก อ้าว ลูก เอาปอปงกำได้ดูนะ แคมไปแคมนะ อ้าว ดู สุดๆ ครับพี่น้อง ดู ต้องเอาหยาบก่อน เป็นก็เลย เอาแคมขึ้นไว้เหรอ นี่ครับพี่น้อง หน่อที่ได้มานะครับ ทีนี้มนกับบ่าวปางก็จะกลับบ้านนะครับ นี่ครับพี่น้อง ทีนี้ก็ได้หน่อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวถ่ายก่อน เดี๋ยวมนไปเปลี่ยนนะครับ เขาบอกว่าหนักเพิ่มขึ้นนะครับ กลับบ้าน จ้า เดี๋ยวเอาผักหมูอีกนะ อย่ามางอกใช่ไหม หมูไม่ได้กินสดๆ นะครับเนี่ย เดี๋ยวมนจะเอาไปให้หมูกินดูนะครับ พี่น้องไปดูนะ หมูกินสดๆ หมูม่วนจะมักจะกินของสดมนๆ เลย
ครับ
เก็บผักหมูค่ะ หมูมันจะกินสดๆ น่าจะเป็นอาหารเที่ยง นี่แต่นะ กลับว่า ทีนี้ก็เอากะให้หมูกินสดๆ ป้อ อย่าไปเอาไว้น้ำมัน
พี่ได้เยอะนะนี่
หายพวกนั้น
กำลังแข็งว่าไปเลย
อาหารเสริม อาหารเสริม ตื้อตื้อตื้อ กินให้อร่อยอร่อยนะนะ เห็นก็แล้ว ก็ใส่ฟืนแทง บรรยากาศในคอกหมูค่ะ อร่อยหรือเปล่า อร่อย ดีใจ ดีใจฮะ พี่น้องดูสิ กินทั้งหวานทั้งมันเลย อันนี้รูปใน ปุงนี่อ้วนไหลอันนี้มา
อ้วนไหลฮะ
อ้วนเหรอ ในเครื่องปุ้นน่ะ
ไปไหนนะ
โอเคนะครับ โอเคนะครับ พี่น้องเนาะ เมื่อเช้าก็ได้แต่แนมยาวพี่น้องก่อนนะครับ สำหรับคลิปหาหน่อไม้หวาน แล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องดูนะครับ ในสวนมน อ๋อ นี่แหละ มนจะให้ดูนะ มนจะปล่อยปลาดุกไว้ในบ่อ แต่ว่าปลาดุกมันยังไม่มา สั่งไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเอาน้อยเขาก็ยังไม่ส่งนะครับ ต้องรอเพื่อนสั่งอีก อะไรเงี้ย นี่คือบ่อเลี้ยงปลาของมนนะ นี่ เลี้ยงปลาดุก เลี้ยงปลาปลูกผักครับ เดี๋ยวมนจะรีวิวอีกที ตอนนี้ปลายังไม่มา มนจะไปเอาผักตบชวามาใส่ไว้รอก่อน ให้น้ำมันอยู่นิ่งก่อน แล้วมนค่อยเอาปลามาใส่นะครับ ตอนนี้ใส่ผักบุ้งลงไปนิดนึงนะครับ โอเคครับ แล้วก็
ก็เขาเอาปลาดุกมาปล่อยในก็ไม่ ก็ขึ้นมาในน้ำล้นนั่นน่ะ ล้นอ่ะเนาะ มาล้นอ่ะ เขามาทางล้น
ล้นของจะมีนะ ก็